มื้อนี้ลมหนาวก็พัดแฮงๆ ค่ะพี่น้อง คิดอยากกินเมนูสดๆ ค่ะ ก็เลยจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงหอมๆ ขั้นตอนแรกหมวยก็จะเอาขะแหนงหน่อไม้ของเฮามาลวกน้ำแบบนี้ก่อนเนาะจ้ะ ลวกประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเด้อค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ตักพักไว้ หน่อไม้นี่ก็นึ่งสุกมาแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาจะลวกเอายางเพิ่นออกแล้วก็เพื่อความสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปหมวยก็จะมาตำเครื่อง ก็สิมีพริกสด หอมแดง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนำน้อยหนึ่ง ตำแค่พอหยาบๆ เด้อค่ะ แกงหน่อไม้ของเฮาก็สิใส่ข้าวเบือนำเนาะจ้ะ ข้าวเบือนี่ก็คือข้าวสารข้าวเหนียวแช่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง หมวยแช่น้ำไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาที แล้วเฮาก็เอามาตำ ข้าวเบือนี่ก็สิซ่อยเฮ็ดให้แกงหน่อไม้ของเฮาน่ากินเนาะค่ะ มีความเข้มข้น เตรียมเครื่องกับข้าวเบือแล้ว เฮาก็มาแกงกันเลยค่ะ หมวยก็สิตั้งหม้อใส่น้ำน้อยหนึ่ง จากนั้นก็ใส่น้ำใบยะนางลงไปค่ะ อันนี้หมวยซื้อมาจากตลาดเด้อค่ะพี่น้อง ขวดละ 10 บาท เข้มข้นแฮงค่ะ ปรุงรสชาติหมวยก็สิใส่ซุปก้อนลงไป ตามด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง 3 ทัพพี บางคนอาจจะบ่ทันเคยชิมน้ำปูร้า ก็สิบอกว่าเค็มแน่นอน ตัวนี้บ่เค็มบ่คาว แล้วก็มีกลิ่นหอมของมันปูอ่อนๆ นำเด้อจ้ะ ปรุงรสชาติแล้วหมวยก็สิใส่หน่อไม้ลงไป ตามด้วยผักที่เฮาเตรียมไว้ค่ะ ผักมื้อนี้ก็จะมีบักอึน้อย บักอึใหญ่ แล้วก็เห็ดฟางค่ะพี่น้อง ผักนี่หมวยก็สิใส่อันที่เพิ่นสุกยากลงไปก่อนเนาะค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเบือที่เฮาตำไว้ลงไปค่ะ ใส่ข้าวเบือแล้วก็คนดูแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าย้านข้าวเบือติดก้นหม้อ ชิมรสชาติเบิ่งได้ตามต้องการแล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไปค่ะ ตามด้วยลูกโดดค่ะพี่น้อง เพิ่มความแซ่บ คนให้ทุกอย่างเข้ากันอีกค่ะพี่น้อง คนดูแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ของเฮามื้อนี้น้ำข้นแฮงเลยค่ะ พอทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ซิกเนเจอร์ของเฮาลงไปค่ะ ก็คือไข่มดแดงค่ะพี่น้อง มีแต่ไข่ตรงๆ ไข่มดแดงนี่ก็ได้มาจากตลาดคือกันค่ะ ได้มาสองหมก หมกละ 50 บาท สุดท้ายก็ใส่ผักกะแยงแล้วก็ผักอีตู่ลงไปค่ะ มื้อนี้อยากใส่ทั้งสองผักเลยค่ะพี่น้อง หอมๆ เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูคึดฮอดบ้านเนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงนา มีแต่ดอก ผักกะแยงนา มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ใส่อันนั้นพร้อม ใส่บักอึน้อย ใส่เห็ดฟาง เห็ดฟาง ขะแหนงหน่อไม้อ่อน พากินพาแซ่บ อ่อน 90% เลยค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงพร้อม ฮ้อน แซ่บๆ พี่น้อง น้ำข้นๆ เลยจ้ะ ใส่ข้าวเบือ ผู้ใดบ่มีก็ใส่แป้งมัน เขาจะเฮ็ดให้น้ำแกงหน่อไม้ข้นแบบนี้ น่ากิน กินยามใดก็แซ่บ <laughs> เมนูบ้านเฮา อุ่นท้องค่ะพี่น้อง กินไหม <laughs> เฮ็ดหม้อใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง <coughs> อันนี้หมวยแบ่งใส่หม้อน้อยมา เอามาเท บ่าวแดงลาวก็กินคลิปลาวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ชวนมากินนำกันอยู่ ขะแหนงหน่อไม้อ่อน อ่อนแฮง อันนี้ผู้ใดสิทุบก็ทุบเด้อค่ะพี่น้อง หมายว่ามันอันน้อย ก็เลยบ่ทุบ อร่อย ซดถืกอันนี้ ไข่มดแดงนี่พี่น้อง แตกตุ๊บๆ เลย ตัวนี้ นี่ มะเอือหน่อย กำลังหลายเลยค่ะพี่น้อง อยู่ตลาด หอมผักกะแยง มื้อนี้ใส่สองอย่างเลย ใส่เทิงผักกะแยงเทิงผักอีตู่ บ่ได้ทุบเด้อค่ะพี่น้อง กินแบบนี้ล่ะค่ะ มันอ่อนอยู่ คันบ่เข้าเนื้อเฮาก็ซดน้ำเอาเนาะพี่น้อง อร่อย ไข่มดแดง เข้าท่าจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นๆ ซดฮ้อนๆ เมนูคิดถึงบ้าน อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เมนูแกงหน่อไม้ โดนๆ ก็สิได้กินเทื่อหนึ่ง กินดูหลายกะเกรงใจพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่าเมนูซ้ำ เอ้า มื้อนี้กะลงวิธีทำให้พร้อมเนาะจ้ะ เฮ็ดตามง่ายๆ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ใส่ เขาเอิ้นว่าหยัง หมากอึน้อย แล้วกะหมากอึใหญ่พร้อม เห็ดฟาง แซ่บคักค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วกะถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ